กราบหลวงปู่วัดเทพสอนธรรมารามครับผม
พี่คะชวนทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าบนดอยได้ไหมคะจากเชียงรายกิจกรรม ของ
วัดเทพสอนธรรมารามบายจิตเตียนจังหวัดปทุมธานีครับผม เจ้าแม่กวนอิม โบสถ์ครับผมกำลังสร้างยังไม่เสร็จ โบสถ์กำลังสร้างยังไม่เสร็จครับผม
ที่ได้ความไป
หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน
ได้แล้วนั่งที่
ทางเรา
อ่าเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปชนเพื่อนอื่นบ้างไหมเดินไปชน เดินไปชนนะแม่โค
หลังครับ มีช้างด้วยน้องช้างด้วยน้องช้าง น้องช้างน้องช้าง น้องช้างน้องช้างอ่า ครับผม
ใครรับประทานแล้วตัว
วัดเทพสอนธรรมารามน้องบัวน้องควาย
ตัว
ควายน้องบัว
ไม่รู้หรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายประกาศเลยให้คนอื่นรู้เลย เนี่ย รับประทานก่อนได้ไงเดี๋ยวดูเพื่อนยังไม่ได้เลย ใครใครใครรับประทานก่อน ฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อนะใครรับประทานก่อนจะบอกชื่อฉันเอ่อชื่อจริงด้วยเหนื่อยที่สุด อ่ามันจะบอกท่าแท้ของเราเลยจะบอกนิสัยเราเลยเป็นคนยังไง อ่าอ่าหิวที่สุด เหนื่อยที่สุด ง่วงนอนที่สุดยังไงน้องกุ้ง กุ้ง อ่าน้องชินลูกเบลอเลยอ่ะรอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่ะรอรอก่อน
วัดเทพสรธรรมาราม
อ่ะเพื่อนยังตักอยู่เลยเรารับประทานก่อนได้ไงนะอ่าเป็นการเอาเปรียบเพื่อน อ่ะดมไปก่อนดมไปก่อนอ่ะนี่นี่นี่อ่า มีน้องเกลน้องเกลบอกดมไปก่อนดมไปก่อนตอนนี้ดมไปก่อน อ่ะหิวอ่ะหิวนี่เป็นไง
หลวงปู่สวง
ขันติเห็นไหมอดทน อ่ะหิวอดทนแต่เราจะรับประทานก่อนเพื่อนได้ไง อ่ารู้หมดนี่แต่พูดดิอ่ะอะไรบ้างเร็วช่วยเพื่อนตัก
ไปต่อเลยครับ
เร็ว อ่ะ เอาเมื่อกี้เอาพระอาจารย์พูดไปแล้วตอบแล้วนะ ทุก อ่าเก่งเก่งเห็นไหมเนี่ยล่ะพระอาจารย์ก็สอนมาแล้วเห็นไหม
หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน
เป็นไงอะไรอ่ามีอะไรบ้างนะ